สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ตัวใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังเป็นตัวนะครับประจำกิจกรรมในปี 2024 นี้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับในขณะนี้เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจแล้วก็กำลังเป็นที่ต้องการของผู้เล่นหลายๆคนอย่างมากเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนนะครับฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะรายละเอียดของเจ้า Creature นะครับที่เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้และเป็นตัวละครใหม่ประจำกิจกรรมวาเลนไทน์ปี 2024 กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงนะครับหรือว่ามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้และก็ยังเป็นตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาให้เป็นตัวละครประจำกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับประจำปี 2024 ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเมื่อเช้านี้แบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็จะถูกอัปเดตเข้ามานะครับเพื่อนๆให้เป็นตัวละครประจำกิจกรรมวาเลนไทน์ปี 2024 นั่นเองนะครับซึ่งประเภทของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวละครนะครับที่เป็นประเภท Valentine Special นั่นเองนะครับหรือว่า Valentine Exclusive นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยจะสามารถรับได้นะครับเฉพาะในกิจกรรมวาเลนไทน์เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยนะครับที่ทางทีมงานหรือว่าทางผู้พัฒนาได้ทำการประกาศออกมาว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าแชทใน Discord เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแตกกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเท่แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูดุดันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยดูเพื่อนๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis เหมือนจะเป็น creature นะครับที่เหมาะแก่การ PVP นั่นเองนะครับซึ่งน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันภายหลังแล้วกันนะครับเรามาดูกันที่วิธีการในการได้รับเจ้า Oxytalis กันก่อนแล้วกันนะครับโดยวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Oxytalis เนี่ยเราสามารถรับได้นะครับจากการทำอีเวนต์นะครับของกิจกรรมวาเลนไทน์นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการที่เราจะทำอีเวนต์หรือว่าทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Oxytalis ได้เนี่ยนะครับเราต้องไปทำภารกิจทางด้านขวาล่างนั่นเองนะครับตรงรูปดอกกุหลาบที่เขียนว่าอีเวนต์ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้กดไปที่อีเวนต์สีแดงตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนิดนึงนะก็จะเจอกับภารกิจ Rose Garden หรือว่าสวนกุหลาบนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีของรางวัลเนี่ยเป็นเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถดูเงื่อนไขหรือว่าดูภารกิจของกิจกรรมนี้ได้เนี่ยนะครับโดยการกดที่ View Mission ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3ภารกิจ 3 เงื่อนไขในการได้รับสปีชีส์ของเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับก็จะให้เราทำการ complete Rose Garden mini game นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Rose Garden mini game อันนี้เนี่ยมันจะอยู่โซนภูเขาหิมะนั่นเองนะครับก็ถ้าเรากดดูใน minimap เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยไปที่จุดนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Rose Garden อันนี้เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเป็นพุ่มกุหลาบอยู่นั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยไปเล่นมินิเกมและทำการจับคู่รูปภาพนะครับในแผ่นกระดานทั้งหมดนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำการจับคู่รูปภาพนะครับในแผ่นกระดานทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับแต้มนะครับในเงื่อนไขแรกนี้เนี่ยนะครับมา 1 แต้มแล้วก็ยังได้รับนะครับของรางวัลในการเล่นมินิเกมเนี่ยนะครับเป็นเจ้าตัวดอกกุหลาบนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถที่จะนำเจ้าตัวดอกกุหลาบที่ได้รับเป็นของรางวัลในมินิเกมนี้เนี่ยนะครับไปแลกของรางวัลนะครับใน event shop หรือว่าร้านค้าอีเวนต์ได้ด้วยอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับนอกเหนือจากแต้มในเงื่อนไขแรกแล้วเนี่ยนะครับยังได้รับดอกกุหลาบด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเรียกได้ว่าเป็นมินิเกมนะครับหรือว่าเป็นการเล่นมินิเกมที่ค่อนข้างคุ้มนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเล่นมินิเกม Rose Garden จนครบ 10 ครั้งแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเงื่อนไขแรกเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับส่วนเงื่อนไขที่2เนี่ยนะครับให้เรา heal 200 bleed นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการรักษานะครับสถานะ bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลเนี่ยทั้งหมด 200 แต้มนะครับจากตัวของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายเงื่อนไขที่3นะครับให้เราทำการ kill นะครับหรือว่าสังหารนะครับ creature tier 4ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆจำนวนทั้งหมด 5 ตัวนะครับด้วยการเล่นนะครับ creature ที่เป็นประเภท Protocarnivore นะครับหรือว่า creature ประเภทที่กินแต่เนื้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับใช้ creature ประเภท Protocarnivore นะครับทำการสังหาร creature tier 4หรือว่า creature tier 5เนี่ยนะครับจนครบ 5 ตัวแล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขที่ 3 ก็จะเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Oxytalis มาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถที่จะทำซ้ำได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Oxytalis กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ status ของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็จะมีค่า HP หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 1750 นั่นเองนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 385 นะครับค่า stamina เนี่ยหรือว่าค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยอยู่ที่ 70 นะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 19,000 ปอนด์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 26 นะครับในการวิ่งอยู่ที่ 41 นั่นเองนะครับส่วนเรื่องประวัติความเป็นมาของเจ้า Oxytalis นะครับก็จะบอกว่า Oxytalis เนี่ยนะครับเป็น creature หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสายพันธุ์ที่หายากมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยมักจะพบพวกมันเนี่ยนะครับได้เฉพาะในป่าลึกเลยนั่นเองนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยนะครับมักจะใช้ความสามารถในการพรางตัวนะครับแล้วก็จะใช้อวัยวะของตัวเองเนี่ยนะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับดอกไม้เนี่ยนะครับเพื่อล่อเหยื่อที่ไม่ทันรู้ตัวนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เหยื่อเนี่ยนะครับเข้ามาใกล้ดอกไม้นะครับเพื่อนๆเจ้า Oxytalis เนี่ยก็จะทำการจู่โจมเหยื่อด้วยความเร็วเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับยังได้รับฉายาด้วยนะครับว่าเป็น The Fatal Beauty นั่นเองนะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือความเจ็บปวดที่งดงามนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันบริเวณหนามทางด้านหลังนั่นเองนะครับโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะเป็นหนามอันเล็กๆแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นหนามที่มีคล้ายๆกับเชือกนะครับผูกอยู่นั่นเองนะครับส่วนเพศผู้เนี่ย นะครับจะเป็นหนามแบบแหลมๆขึ้นมาเพียงเท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานำเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเข้าไปภายในเกมกันบ้างดีกว่านะว่าภายในเกมของเจ้า Oxytalis เนี่ยจะมี gameplay เป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆแล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Oxytalis เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมนะครับกับเจ้า Oxytalis นะครับในร่าง baby หรือว่าร่างวัยเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Oxytalis นะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่เรียกได้ว่ามีขนาดตัวเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างใหญ่ตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่มันคล้ายคลึงกับอะไรสักอย่างที่ผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเจ้า Oxytalis ในร่างวัยเด็กเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างที่จะโล้นๆสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมีเพียงส่วนหัวเนี่ยที่จะมีคล้ายๆกับดอกไม้นั่นเองนะครับส่วนในส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นหางแบบด้วนๆแบบนี้เลยนะจะมีเพียงแต่ลำตัวเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็น creature นะครับเพื่อนๆที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากด้วยน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะของเจ้า Oxytalis นะครับบวกกับพลังโจมตีนะครับที่มีพลังโจมตีอยู่ที่ 385เนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งความพิเศษของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับความพิเศษของมันเนี่ยนะครับก็คือเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะเป็น creature ประเภท protocarnivore นั่นเองนะครับหรือว่าเป็น creature ประเภทที่ทานเพียงแค่เนื้อก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งความพิเศษของสายนี้เนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องกินน้ำหรือว่าดื่มน้ำนะเพื่อดำรงชีวิตเลยนั่นเองนะครับ creature ประเภท protocarnivore นี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะทานเพียงแค่เนื้อนะครับแล้วก็สามารถที่จะสังเคราะห์แสงนะครับเพื่อรับสารอาหารนะครับเพื่อนๆจากเนื้อที่มันทานเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่า creature ประเภทนี้เนี่ยนะครับใช้ชีวิตอยู่เพียงแค่ล่าเหยื่อเท่านั้นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ล่าเหยื่อได้แล้วเนี่ยนะครับพวกมันก็สามารถที่จะทำโซนนะครับหรือว่าทำอาณาเขตนะครับเพื่อนๆเพื่อปกป้องเหยื่อหรือว่าปกป้องชิ้นเนื้ออันนั้นนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำเลยนั่นเองโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเป็น creature ประเภท protocarnivore จะมีความพิเศษก็คือในตอนกลางวันเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะได้รับ buff นะครับบวก damage หรือว่าพลังโจมตีเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 15% นะครับค่า stamina เนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 15%นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับในขณะที่มันอยู่ในตอนกลางวันเนี่ยนะครับจะทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายจากการโจมตี หรือว่าจากการข่วนใส่ศัตรูเนี่ยนะครับได้เพิ่มขึ้นถึง 15%นั่นเองนะครับก็ลองบวก damage กันดูนะครับและยิ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับโจมตีใส่ศัตรูที่มีน้ำหนักตัวหรือว่ามีขนาดตัวที่เล็กกว่าเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยสามารถที่จะสร้าง damage หรือว่าสร้างความเสียหายจากการข่วนเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากน้ำหนักตัวหรือว่าขนาดตัวของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยสามารถจะล่าเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับส่วนข้อเสียในวัยเด็กนะครับเพื่อนๆผมมองว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับในวัยเด็กเนี่ยมันเป็น creature ที่มีขนาดตัวให ใหญ่นะครับเพื่อนๆตั้งแต่ในวัยเด็กแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ของเจ้า Oxytalis เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะช้านั่นเองนะครับเพราะด้วยน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะแล้วก็ขนาดตัวที่ใหญ่เนี่ยนะครับทำให้มันสามารถล่าเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายก็จริงนะแต่กลับกันนะครับหากเจ้า Oxytalis เนี่ยตกอยู่ในสถานะเหยื่อจากผู้ล่าตัวอื่นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับหนีจากผู้ล่าตัวนั้นเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากในวัยเด็กของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเคลื่อนที่ช้าค่อนข้างช้านะครับตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ยากสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวเนี่ยนะครับเล่นแบบตัวเดียวโดดเดี่ยวเลยเนี่ยนะครับก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะอันตรายสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังมีข้อดีนะเพราะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมันมีความสามารถนะครับที่ช่วยให้ตัวเองสามารถที่จะรอดนะครับจากการถูกล่าหรือว่ารอดจากการตกเป็นเป้าในการล่าได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในเรื่องความสามารถเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดกันทางท้ายคลิปละกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่เจ้า Oxytalis นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะว่าในร่างโตเต็มวัยเนี่ยมันจะเก่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโมเดลของเจ้า Oxytalis นะครับในร่างโตเต็มวัยกันก่อนเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Oxytalis นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าในร่างโตเต็มวัยเนี่ยแบบโหดนะครับเพื่อนๆหน้าตาเนี่ยดุร้ายนะครับแล้วก็กิริยาท่าทางเนี่ยดูน่าเกรงขามมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Oxytalis นะครับในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีลักษณะนะครับที่แตกต่างจากร่างในวัยเด็กเนี่ยนะครับแบบแทบจะสิ้นเชิงเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในส่วนหัวเนี่ยนะครับยังคงเป็นความเป็นดอกไม้นะครับเหมือนในวัยเด็กอยู่นะแต่ว่าในส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนหางเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีคล้ายๆกับเป็นแส้กุหลาบหรือว่าเป็นหนามของกุหลาบเนี่ยนะครับตกแต่งอยู่บริเวณตามลำตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยดูดุดันนะครับแล้วก็ดูน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างมีขนาดตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าใหญ่ตั้งแต่เด็กเลยนั่นเองนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีขนาดตัวเนี่ยที่มหึมามากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งมีการเทียบขนาดกันนะครับจากใน Discord ของทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเทียบกับเจ้าคาวูราดิสหรือว่าเจ้าปูยักษ์เนี่ยนะครับเพื่อนๆเจ้า Oxytalis เนี่ยมีขนาดตัวนะครับที่สูงกว่านะครับเจ้าคาวูราดิสหรือว่าเจ้าปูยักษ์อีกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางด้านความกว้างของตัวเนี่ยนะครับอาจจะไม่เท่า กับเจ้าคาวูราดิสหรือว่าเจ้าปูยักษ์นะครับแต่ว่าความยาวของตัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีขนาดความยาวแล้วก็ความสูงเนี่ยนะครับที่มากกว่าคาวูราดิสอีกนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับมหึมามากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ในร่างเด็กนะครับที่ผมได้บอกไปว่ามันเคลื่อนที่ช้าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยนะครับในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis เนี่ยเดินได้แบบช้ามากๆเลยนั่นเองนะครับถ้าเทียบความเร็วเนี่ยนะครับน่าจะสามารถเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆความเร็วเนี่ยแทบจะเทียบเท่ากับเจ้าโคลาทอสหรือว่าเจ้าไคจูยักษ์เลยก็ว่าได้นั่นเองนะเพราะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมันมีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่โตมหึมาขนาดนั้นก็จริงนะแต่ว่าน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 19,000 ปอนด์นะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากเราจะเล่นเจ้า Oxytalis เนี่ยก็อาจจะต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Oxytalis นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยเนี่ยก็ได้ว่าแทบจะล่าเหยื่อได้แบบค่อนข้างง่ายมากๆแล้วนั่นเองนะครับถ้าไม่ติดเรื่องความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับเพราะด้วยพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็แทบจะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะสังหารศัตรูนะครับที่มีขนาดตัวเล็กกว่าหรือว่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับส่วนรูปร่างหน้าตาหรือว่าโมเดลของเจ้า Oxytalis นะครับเพื่อนๆดูเผินๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่คล้ายคลึงกับดอกกุหลาบใช่ไหมครับเพื่อนๆโดย inspiration นะครับหรือว่าแรงบันดาลใจในการสร้างเจ้า Oxytalis ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะได้รับไอเดียนะครับหรือว่า inspiration ในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากต้นกุหลาบนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลักษณะตัวละครนะครับของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวละครที่มีหนามใช่ไหมครับเพื่อนๆโผล่ขึ้นมานะจากบริเวณรอบๆร่างกายนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าหนามตัวนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับไอเดียมาจากก้านของกุหลาบนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่จะมีหนามเนี่ยนะครับคอยแทรกแซงอยู่บริเวณตามก้านนั่นเองนะครับและในส่วนหัวเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับดอกไม้นะครับเพื่อนๆที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เจ้า Oxytalis เนี่ยก็จะใช้บริเวณส่วนหัวหรือว่าบริเวณส่วนที่คล้ายคลึงกับดอกไม้เนี่ยนะครับในการล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้แล้วก็ทำการโจมตีเข้าไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆเองก็จะเป็น inspiration นะครับหรือว่าที่มาของรูปร่างหน้าตาของเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับเราไปดูกันที่ ability หรือว่าความสามารถของเจ้า Oxytalis กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถแบบ passive effect นะของเจ้า Oxytalis กันก่อนเลยดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับความสามารถแบบ passive effect นะครับหรือว่าความสามารถติดตัวความสามารถแรกของเจ้า Oxytalis นะครับก็คือความสามารถ block poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยมีภูมิต้านทานต่อสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษเนี่ยนะครับอยู่ที่ 80% นั่นเองนะครับความสามารถที่2นะครับคือความสามารถ defensive bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากมีศัตรูมาทำการโจมตีใส่เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลนะครับจากการโจมตีใส่เจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับเนื่องจากบนร่างกายของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยหนามนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากมีศัตรูมาทำการโจมตีใส่เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะโดนหนามบนร่างกายของเจ้า Oxytalis เนี่ย ทิ่มแทงนั่นเองนะครับโดยเจ้า Oxytalis จะมีความสามารถ Defensive Bleed อยู่ที่ 2 แต้มนั่นเองนะครับความสามารถถัดไปนะครับคือความสามารถ Bleed Attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากมีศัตรูที่ถูกเจ้า Oxytalis โจมตีใส่เข้าไปเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นมีโอกาสที่จะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลนั่นเองนะครับความสามารถที่4นะครับคือความสามารถ Block Bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis จะมีภูมิต้านทานต่อสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลเนี่ยอยู่ที่ 50% นั่นเองนะครับความสามารถที่5นะครับคือความสามารถ Iron Storm Edge นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยสามารถที่จะทานซากเนื้อนะครับหรือว่าซากสัตว์ที่เน่าเสียแล้วเนี่ยนะครับได้แบบไม่ติดสถานะใดๆเลยนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหากเราเล่นเป็น creature ที่ไม่มีความสามารถ Iron Storm Edge แล้วไปกินเนื้อเน่าหรือว่าเนื้อสีเขียวเข้าไปเนี่ยนะครับจะทำให้ creature ของเราเนี่ยติดสถานะติดเชื้อนะครับแล้วก็กระหายน้ำใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะสามารถที่จะทานซากเนื้อซากสัตว์ได้ โดยที่ไม่ติดสถานะใด ๆ เลยนั่นเองนะครับความสามารถที่7นะครับคือความสามารถ Block Burn นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า Oxytalis เลยนั่นเองนะครับเนื่องจากร่างกายของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับเปรียบเสมือนกับพืชนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะแพ้นะครับเพื่อนๆหรือว่าค่อนข้างเปราะบางนะครับกับสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Oxytalis เนี่ยจะมีสถานะ block burn อยู่ที่ติดลบนะครับ 25% นั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับคือความสามารถ block injury นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยมีภูมิต้านทานต่อสถานะ injury นะครับอยู่ที่ 80% นั่นเองนะครับส่วนความสามารถแบบ active effect หรือว่าความสามารถแบบกดใช้ของเจ้า Oxytalis เนี่ยจะมีด้วยกัน 4 ความสามารถนั่นเองนะครับความสามารถแรกคือความสามารถ Mud Pile นั่นเองนะครับความสามารถนี้หลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยเจ้า Oxytalis จะทำการสร้างโคลนนะครับบริเวณพื้นที่เจ้า Oxytalis เนี่ยยืนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากเราทำการคลุกโคลนที่เจ้า Oxytalis นี้เนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis จะได้รับ buff นะครับในการ regeneration นะครับค่า HP นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือเอาง่ายๆก็คือค่า HP หรือว่าเลือดของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะฟื้นฟูได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับความสามารถที่2นะครับคือความสามารถ radiation นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยหากเราทำการเปิดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับจะทำการแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับไปบริเวณรอบๆตัวมันเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูหรือว่า creature ที่อยู่บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับติดเชื้อนะครับเพื่อนๆเชื้อไวรัสจากเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Life Leech นี่นะครับความสามารถนี้หลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับแล้วทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับเจ้า Oxytalis เนี่ยจะทำการดูดกลืนนะครับวิญญาณหรือว่าดูดกลืนค่า HP ของศัตรูตัวที่เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Oxytalis เนี่ยก็จะทำการดูดพลังชีวิตจากศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการฟื้นฟูค่า HP หรือว่าเลือดของตนเองนั่นเองนะครับและความสามารถสุดท้ายความสามารถที่4นะครับความสามารถนี้คือความสามารถในการพรางตัวของเจ้า Oxytalis ก็คือความสามารถ invisibility นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Oxytalis ก็จะทำการหายตัวหรือว่าพรางตัวนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นนะครับเจ้า Oxytalis ได้นั่นเองนะครับแต่กลับกันก็ยังสามารถที่จะดมกลิ่นนะครับแล้วยังได้กลิ่นเจ้า Oxytalis อยู่นั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะดมกลิ่นแล้วเจอเราได้นั่นเองนะครับโดยการที่เราเนี่ยทำการคลุกโคลนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโคลนจากใน map นะครับหรือว่าจะเป็นโคลนนะครับที่เราสร้างโดยการใช้ความสามารถมัดพรายนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราทำการคลุกโคลนแล้วเนี่ยนะครับศัตรูก็ไม่สามารถที่จะดมกลิ่นแล้วได้กลิ่นเราอีกต่อไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Oxytalis เนี่ยนะครับสามารถที่จะหายตัวได้แบบ 100% เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังมีรอยเท้าเนี่ยนะครับในการเดินอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความสามารถทั้งหมดของเจ้า Oxytalis นะครับหรือว่าเจ้าดอกกุหลาบสายโหดนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปทำอีเวนต์กันได้นะครับเพื่อนๆก็อีเวนต์เนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ก็อาจจะกินเวลาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับแต่หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่ขี้เกียจไปนั่งทำอีเวนต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อนะเจ้า Oxytalis ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X เลยนั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมีเจ้า Oxytalis เนี่ยจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อในเพจกันได้เลยนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากเจ้า Oxytalis เนี่ยเรายังมี creature นะครับมากกว่า 150 สายพันธุ์นะให้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อกันได้เลยนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในแชทเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Oxytalis กันก่อนละกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ